โอเคจะสอนวิธีการทำเว็บขายของนะบนเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะ แล้วก็เป็นหลังบ้านของ WordPress ขั้นตอนแรกนะ ก็ให้ไป ลงธีมก่อน กดไปที่รูปแบบเว็บแล้วก็ธีมแล้วก็เพิ่มใหม่ ก็ถ้าง่ายสุดให้ใช้ Astra นะ Astra ไม่ใช่ธีมที่ดีที่สุดนะ แต่เป็นธีมที่อาจจะใช้งานง่ายที่สุด แต่หลังๆนี้ก็ไม่ค่อยใช้ Astra แล้วเพราะว่ามันช้านะ ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ช้าแล้วก็ Google นะไม่ค่อยเก็บข้อมูลกับธีม Astra เท่าไหร่ หลักๆคือมันช้านั่นแหละ พอลงธีมเสร็จแล้วนะ ติดตั้งเสร็จแล้วก็กดใช้งาน พอติดตั้งใช้งานเสร็จแล้วให้กดคำว่า get started ช่วงนี้ก็รอนะ รอมัน activate กับตัวเซิร์ฟเวอร์ พอ activate อ่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เราเลือก ที่จริงเราจะเลือกแบบไหนก็ได้นะ แต่ที่จะใช้ถนัดที่สุดก็ใช้ Elementor ก็เลือก Elementor ต่อมาก็ติดตั้งธีมนะ เลือกแบบเราเลือกแบบฟรีนะ ฟรี แล้วก็เลือก e-commerce ถ้าขายของก็ e-commerce ที่จริงเลือกตัวอื่นก็ได้นะ ไม่ต้องเลือก e-commerce ก็ได้ นะเพราะทุกตัวก็ขายของได้เหมือนกันหมดแหละ แต่ว่าเราเลือก e-commerce ส่วนเลือกเป็น อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวเลือก อ่า เราก็เลือกนะครับ เลือก เลือกดูนะครับ เราจะไม่เอาแบบ e-commerce ก็ได้นะครับ ก็เลือกสักอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า WordPress เนี่ยสามารถตัดแปลงข้อมูลทำได้หลายแบบนะครับ อันนี้อยู่ที่เราจะทำแบบไหน ถ้าทำแบบ e-commerce มันก็ใช้งานได้เลยนะ ก็จบ ไม่มีอะไร เดี๋ยวจะลองใช้แบบไม่ e-commerce แล้วกัน เราจะทำเว็บธรรมดาแต่ให้เป็นเว็บขายของได้นะครับ สมมติว่า ขอขอแหวกแนวแล้วกัน ไม่ใช้ e-commerce เลย หาสักรูปแบบหนึ่งก่อน เอาแบบธรรมดาเลย นี่เอานี้แล้วกัน ธรรมดาดี เสร็จแล้วก็กด import complete site ตรงนี้ให้เราเลือกเป็นแบบ beginner แล้วกันนะ เราเลือกเป็นแบบ myself กด next ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ ช่างมันนะครับ กด skip ก็ทำการ import ก็ใช้เวลาสักนาทีหนึ่ง เสร็จแล้วกด view site ครับ ก็จะได้แหละเรียบร้อยเห็นไหมขึ้นมา ก็กดไปที่เว็บเราก็ได้ที่เราเปิดเอาไว้แล้วก็ refresh ทีหนึ่งนะ จะได้ไม่ต้องมีหลายแท็บ โอเค แต่นี้มีตะกร้ามาให้เราด้วย จริงๆไม่ใช่เว็บขายของซะด้วยซ้ำ ก็กด refresh ที่หน้าหลังบ้านทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ลงปลั๊กอินนะ มาลงปลั๊กอินที่เราควรลง ก็กดเพิ่มปลั๊กอินใหม่ ปลั๊กอินที่ควรลงมีอะไรบ้าง ก็มีหนึ่งก็มี Classic Editor เนี่ยแหละ ที่ควรลงก็กดติดตั้งเลย กดใช้งาน ต่อมาที่ต้องลงเพิ่มเนี่ย ก็มี อ่า ฟอนต์นะ กดเลยฟอนต์แล้วก็ซีดใช้ตัว Seed Font นะครับ เพราะว่าเป็นของคนไทยนะครับ ใช้งานง่าย ก็ทำการติดตั้ง แล้วมันฟรีด้วยแหละไอ้เรื่องของเรื่องมันฟรี กดติดตั้งแล้วก็กดใช้งานเออ ทีมที่เราเลือกมาเนี่ยรู้สึกจะเป็นขายของเลยนะ ไม่ใช่ทีมทั่วไป เพราะมันมี WooCommerce ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันเป็นทีมขายของ แต่ไม่เป็นไรช่างมันนะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเนี่ย เกะกะนะ ตรงนี้ก็เกะกะเนี่ย เราไม่เอานะ เราก็ กดไปที่ อ่า ไปที่หน้าบ้านของเราก็ได้ เราจะมีคำว่าปรับแต่ง ให้เรากด control ค้างไว้ก็กดคลิกคำว่าปรับแต่ง มันจะขึ้นมาอีกแท็บหนึ่ง เราก็จะเอาตรงนี้ออก เนี่ย เราจะเอาตรงนี้ออก แล้วก็เอาตรงนี้ออกด้วย ให้มีโลโก้อย่างเดียวพอ ก็คลิกนะ คลิกไป คลิกไปที่ตรงนี้รูปดินสอ มันก็จะวิ่งมาที่เครื่องมือ เห็นไหมมีโลโก้แล้ว เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องมาเปลี่ยนโลโก้อย่างดี size เนี่ย display size ตรงนี้ title เนี่ยให้เราติ๊กออก display size tagline ตรงนี้ก็ติ๊กออกเห็นไหมหายละเรียบร้อย กดปรับ อ่า กดเผยแพร่ เราไปที่หน้าเว็บนะ refresh ดู ก็จะหายไป ใครอยากจะหาโลโก้มาเปลี่ยนก็หามาเปลี่ยนด้วยนะครับ อันนี้ในที่นี้ก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ ต่อมาเราจะทำใส่สินค้า อาจจะเป็นหน้าเมนูตรงนี้บางคนอาจจะทำเป็นแล้วนะ ว่าตรงนี้ทำยังไงก็เข้าไปที่เมนูนั้นๆนะ แล้วก็ใช้ Edit with Elementor นะในการเปลี่ยน แต่ในที่นี้ก็จะทำแค่หน้าแรกหน้าเดียวนะทำให้ดูว่าทำยังไง หน้าอื่นก็ทำการปรับปรุงเอาเอง ต่อมาเรามาทำขายหน้าแรกกันนะครับ เราจะทำเป็นแบบหน้าแรกหน้าเดียวเลยนะจบในหน้าเดียวพอ เมนูอื่นเราก็ไปปรับเปลี่ยนเองนะ ก็ใช้ Edit with Elementor นะ เออเดี๋ยวกด Ctrl ค้างไว้แล้วกดจะได้ขึ้นแท็บใหม่ อันนี้ก็ขึ้น Elementor แล้ว เข้ามา คราวนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรูปภาพตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันรูปป่านะ เราขายคอมพิวเตอร์นะ ก็ไปหารูปคอมพิวเตอร์มา หลังจากที่หารูปภาพได้แล้ว เราก็กดตรงนี้ครับ นี่กดตรงนี้ ตรง section นะของภาพนี้นะ แล้วก็เลือกสไตล์ แล้วก็กดคำว่า choose image กดอัปโหลดไฟล์นะ เลือกรูปภาพที่เราหามา พอโหลดเสร็จเรียบร้อยกด insert image เห็นไหมก็ได้ภาพแล้ว อันนี้เราก็เลือกดูนะจะเอาภาพอันไหน เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ อันนี้สตาร์ทเทียเราไม่เอาเราก็กดคลิกขวาออก ตรงนี้เราก็เปลี่ยนคำนะ เปลี่ยนอะไรอะจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อันนี้ก็เอาง่ายๆก่อนนะ เอาแบบง่ายๆ ตรงนี้เป็นคนนะ อ่า เทมเพลตเดิมมันเป็นคน เราจะไม่เอาเลย ก็ลบทิ้งให้หมดเลย ไม่เอา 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 ไม่เอาหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะ มีอะไรอะ ฮาร์ดดิสก์ มีแรม มีจอภาพอะไรพวกเนี้ย ทำเป็นหมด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  กดอัปเดตทีหนึ่ง ก็ไปดูที่หน้าเว็บ มันก็จะเป็นแบบนี้แทน ข้างล่างนี้เดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนเอา ทำตรงกลางก่อน ตรงนี้เราก็จะมีเครื่องมือให้เราใช้นะ ที่เป็นแบบฟรี ก็จะมี basic แล้วก็มีแบบ General ตรงนี้ ที่จริงเราก็สามารถใช้เครื่องมือแค่นี้ก็พอนะ ก็ได้นะ ก็พอแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะได้เพิ่มนะ อยากจะได้เพิ่ม ให้เราไปที่หลังบ้าน ให้ไปที่หลังบ้าน เราเลือกไปที่ Plugin เพิ่มปลั๊กอินใหม่ นะเรา search คำว่า Elementor นะ Elementor Elementor เรา search Elementor แล้วเนี่ย ก็จะได้ มีตัวหลายตัวอยู่นะ มีหลายตัวให้ใช้อยู่ ก็จะมี Essential นะฮะ Essential Add-on ก็ดูตรงนี้คนใช้หนึ่งล้านคนแสดงว่าใช้เยอะนะใช้เยอะเลย ก็จะมี Happy นะ Happy Add-on ตรงนี้ เดี๋ยวเราใช้ Essential แล้วกัน ให้เรากดติดตั้ง Essential Add-on พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดใช้งานได้เลย พอเรากดใช้งานแล้วก็จะมีให้เรา setting นะว่าเราจะใช้ Add-on เนี่ยในตัว Essential เนี่ยแบบไหนก็มี Basic Advanced และ Custom เราใช้ Basic นี่แหละ คราวนี้มันถามว่า Element ที่เราจะใช้เราจะใช้อะไรบ้าง ที่เราจะใช้เน้นๆเนี่ยก็จะเป็น Product Grid นะเนี่ยเป็น Product ทั้งหมด ก็เลือกสองอันเนี้ย Product Grid กับ Product ตรงเนี้ยแล้วก็เลือก Next ตรงนี้ install ไหมไม่ต้อง install นะข้ามเลยกด Next กด Next กด Finish น่าจบแล้วคราวนี้ก็ลง Essential Add-on แล้ว คราวนี้มาที่ตัว Elementor นะที่เราทำให้เรากด refresh ทีหนึ่งตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยเราเอาตรงสึกออกไปก็ได้ ให้เป็นแบบนี้ไป หรือว่าค่อยมาใส่ที่หลังก็ได้นะแล้วแต่เอามาใส่ที่หลังพอเรามาที่อ่ะอัปเดตก่อนใส่ตรงสืบแล้วอัปเดตทีนึงเมื่อกี้เรา refresh ไปรอบนึงแล้วใช่ไหมครับ ก็จะเจอ Essential Add-on ที่เราลงปลั๊กอินไปเมื่อกี้นี้ Essential Add-on ที่เราจะทำกันแล้วก็ที่เราใส่ไปคือ Product Grid ถูกไหม Product Grid คราวนี้เราก็มาที่ตรงนี้นะ Add New Section เนี่ย เราทำเป็นสามชิ้นก็คือหนึ่งแถวมีสินค้าสามชิ้น หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ย ตรงนี้เห็นไหมครับว่าตรงนี้มันติดกัน ตรงนี้กับตรงนี้มันติดกัน ให้เรากดเครื่องหมายบวกแล้วก็เลือกมาอันหนึ่ง ให้เราเลือกเครื่องมือนะ Basic ที่ชื่อว่า Spacer นะ Spacer เนี่ยมาวางใส่ตรงนี้ เราเลื่อนไอ้ตรงนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบน มันก็จะเว้นช่องไฟระหว่างห่างกัน ไม่ยากหรอกนะ ต้องฝึก ต้องฝึก เสร็จแล้วก็เรามาทำต่อ Product Grip เห็นไหมมาวางใส่ นะก็เป็น Product Grip แหละ ถามว่าโอเคไหมบอกเลยว่าไม่โอเคครับ มันดูยาก เห็นไหมมันดูยาก งั้นเราก็คลิกขวาลบทิ้ง เราจะเห็นได้ว่าเครื่องมือบางอย่างที่เราโหลดมาเนี่ยเห็นไหมครับว่ามัน มันอาจจะใช้ไม่ได้ครับ หรือว่ามันไม่เหมาะกับลักษณะงานที่เราจะทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาอันไหนมาใช้ ปรับเปลี่ยนตามลักษณะของงานนะครับ อย่างที่ดูที่เราใช้ไปแก้ Product Grip เนี่ย มันก็จะเป็นแบบ Product ที่อยู่ใน WooCommerce นะครับ ใน Commerce ของเราก็จะดึงออกมาหมดเลย ประมาณนี้ครับ อันนี้เห็นไหม WooCommerce อีกอย่างตัวหนึ่ง เห็นไหมดึงมาเลยอย่างเงี้ย แต่คราวเนี้ยลักษณะสินค้าของเราอ่ะไม่ได้เป็นสินค้าทั้งหมด เราอยากจะเป็นแบบเอาไปชิ้นๆเอามาโพสต์วางครับ เป็นชิ้นๆโพสต์วาง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ใช้ตัวที่เป็นเป็นแบบ รูปภาพนะ picture นะ picture สินค้า ก็ให้แนะนำใช้เป็นตัว basic นะ basic ถ้าใครใช้ใช้ Essential ก็ได้นะ ก็ลองใช้ดูเพราะ Essential เนี่ย ก็มีตัวให้ลองเล่นเยอะนะ ลองดู ลองเลือกดู เดี๋ยวเราใช้ basic เนี่ยเป็นหลักนะ ให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันก็ยังมี Elementor ตัวอื่นนะ ที่มันเป็น add-on นะ ใส่เข้าไปเพิ่ม คราวนี้เราก็ใช้ photo เนี่ย image ธรรมดานะแปะเข้าไป คราวนี้เราก็มีลิงก์สินค้านะ ลิงก์สินค้า ตัวลิงก์สินค้าเราก็มาแล้ว อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์นะ เป็นฮาร์ดดิสก์ แล้วก็ เรา copy ลิงก์สินค้าไปแล้วนะ เสร็จแล้วเราใช้ตัวที่เป็น โซเชียลก็ได้พิมพ์ว่าโซเชียลตรง search ตรงนี้นะ โซเชียล หรือใครจะทำเป็นลิงก์ก็ได้นะ แล้วแต่ ใส่โซเชียลเข้ามาเห็นปะ เสร็จแล้วเราก็ลบออก ให้เหลือ อ่าแล้วเราก็ add เพิ่ม แล้วก็เลือกตรงไอคอน แล้วก็หารูปที่มันเป็นแบบตะกร้าสินค้านะ ตะกร้าเห็นไหมตะกร้า แล้วก็ใส่ลิงก์ตรงนี้ ตรงนี้ link option นะ ก็โอเคให้เป็น open แล้วกดอัปเดต เวลากดสั่งสินค้าก็กดตรงนี้ ก็จะลิงก์ไปหาหน้าสินค้า คราวนี้เราไปดูหน้าสินค้าดู เห็นไหมเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะลิงก์ไปหน้าสินค้า นี่เห็นไหมแบบนี้ เสร็จแล้วก็หน้าสินค้าเนี่ยเราก็ copy รูปภาพมานะ copy รูปภาพมา อย่างเงี้ย มาใส่ แคปหน้าจอก็ได้แล้วก็ตัดภาพเอา ใช่ไหมเราก็ได้รูปภาพและสินค้า ตรงรูปภาพเนี่ยเราอาจจะใส่เงาหน่อย ใส่เงาได้นะ มาที่เนี่ยตรงนี้ แล้วก็มาที่ image นี่แหละ นี่มีคำว่า box shadow ใส่ box shadow ก็จะเป็นเงากรอบหน้าสินค้าตรงนี้ นะเป็นเงาขึ้นมา เนี่ยเห็นไหมเงาตรงนี้ ก็ให้ดูเว็บเรามีมิติขึ้นนะ มีมิติ เห็นไหมมันก็จะมีมิติขึ้นมา ตรงนี้นะเราก็อาจจะเพิ่มมาหนึ่งอัน กดเพิ่ม เราไว้ข้างบนสุด แล้วก็ใช้ตัว Essential Add-on นะ แล้วก็ใส่ text Fancy Text ก็ได้ ใส่เข้ามา นี่ก็บอกว่า This is นะ สินค้า เปลี่ยนใหม่ สินค้าประเภท ฮาร์ดดิสก์ นี่ก็ใส่ไป ราคาถูก เนี่ยมันจะวิ่งขึ้นคำว่าราคาถูกมา ส่งไว อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น Fancy Text นะ ว่าตัวหนังสือจะวิ่ง สินค้าประเภทอื่นก็ทำลงลงมา อันนี้ก็ไปทำตัวอย่างให้ดูนะ ทำเป็นตัวอย่างให้ดู ที่เหลือเนี่ยก็ปรับแต่งเอาเองนะว่าเราจะทำแบบไหนยังไง